สวัสดีท่านผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Toon Podcast นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2025 เราจะมาคุยกันเรื่อง Workday ครับ ชื่อนี้บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง Workday อ่านว่า Workday นะครับ เป็นแพลตฟอร์มบน cloud ที่ตอนนี้มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในหลายองค์กรเลย โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการคนการเงิน ยิ่งช่วงนี้ AI กำลังมาแรง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Workday คืออะไร น่าสนใจยังไง แล้วเกี่ยวกับ AI ตรงไหนบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ Workday เนี่ยนะคะ อย่างที่คุณพิธีกรว่าเลยเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากในวงการ software องค์กร เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2005 นู่นเลยนะคะ โดยคุณเดวิดดัฟฟิลกับคุณอานิลบูสตรีสองท่านนี้เขาเคยอยู่ PeopleSoft มาก่อน
อ๋อ PeopleSoft บริษัท software HR ใหญ่สมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอบริษัทนั้นถูก Oracle ซื้อไปในปี 2005 สองท่านนี้ก็ออกมาตั้ง Workday เลย คือเขามองเห็นโอกาสในเทคโนโลยี cloud ซึ่งตอนนั้นยังใหม่มาก ๆ ค่ะ
ครับครับ แสดงว่าเกิดมาในยุค cloud เลยทีเดียวก่อนจะไปลึกเรื่อง Workday เนี่ย ผมว่าเรามาปูพื้นฐานคำศัพท์กันนิดนึงดีไหมครับ บางทีมีศัพท์เฉพาะเยอะเหมือนกันนั้น อย่าง Cloud Computing SaaS อะไรพวกนี้
ดีเลยค่ะ เป็นความคิดที่ดีมากค่ะเริ่มจาก Cloud Computing นะคะ Cloud Computing Cloud Computing ว่ากันง่ายๆ ก็คือการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นพวกพื้นที่เก็บข้อมูล หรือการประมวลผลเนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ต แทนที่เราจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ มีห้องคอมใหญ่ ๆ ที่บริษัทเองอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับก็คือเช่าใช้เอาผ่านเน็ต
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วน SaaS SaaS หรือ Software as a Service SOFTWARE ASAS SERVICE Software as a Service ซึ่งแปลว่า software ในรูปแบบบริการ อันนี้ก็คือโมเดลธุรกิจแบบ Workday เลยค่ะ องค์กรก็จ่ายค่าสมาชิกเป็นรายเดือน รายปี แล้วก็ล็อกอินเข้าใช้ software ผ่านหน้าเว็บได้เลย ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องดูแลระบบเอง
ครับครับชัดเจนครับ เหมือนเราใช้ Gmail หรือ Microsoft 365 แต่เป็นสเกลใหญ่สำหรับองค์กร แล้วคำที่เกี่ยวกับตัวบริการหลักของ Workday ล่ะครับ มี HCM กับ Financial Management
ใช่ค่ะ อันนี้คือหัวใจหลักเลย HCM HCM ย่อมาจาก Human Capital Management Human Capital Management แปลตรงๆก็คือการบริหารจัดการทุนมนุษย์ หรือว่าทรัพยากรบุคคลนั่นเองค่ะ มันจะครอบคลุมตั้งแต่หาคน จ้างคนพัฒนาดูผลงาน ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่าง payroll payroll หรือระบบจ่ายเงินเดือน แล้วก็พวกการดูแลประสบการณ์พนักงานด้วยค่ะ
ครบวงจรเรื่องคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกส่วนคือ Financial Management FINNCIAL MANAGEMENT Financial Management อันนี้ก็ตรงตัวการบริหารจัดการด้านการเงิน ก็จะมีเรื่องบัญชี การจัดการค่าใช้จ่าย การวางแผนงบประมาณ การวิเคราะห์ข้อมูลการเงินต่างๆ ค่ะ
คือรวมสองขาหลักขององค์กรไว้เลยทั้งคนทั้งเงิน แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ Workday แบบโดดเด่นขึ้นมาในตลาดล่ะครับ นอกจากความครบวงจรนี้
คือนอกจาก HCM กับ Financial แล้วนะคะ เขายังมีการเชื่อมโยงข้อมูลที่ดีมาก แล้วก็มีตัว Workday Adaptive Planning ตัวนี้เดิมคือบริษัท Adaptive Insights ที่ Workday ไปซื้อมาค่ะ เก่งเรื่องการวางแผนธุรกิจโดยเฉพาะเลย ทั้งการวางแผนงบประมาณ การคาดการณ์ทางการเงินทำให้องค์กรวางแผนได้แม่นขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น
อ๋อ ซื้อบริษัทมาเสริมทัพเลย แล้วเรื่อง AI ที่เราคุยกันตอนแรกครับ Workday เขาเอา AI มาใช้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่อง AI นี่ Workday ให้ความสำคัญมาก ๆ ค่ะ เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Workday Illuminate ILUMINATE คือเขาจะฝัง AI กับ Machine Learning เข้าไปในระบบเลย เพื่อช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ให้ข้อมูลเชิงลึก หรือช่วยทำงานซ้ำ ๆ ให้เป็นอัตโนมัติมากขึ้นค่ะ
อืม อืม น่าสนใจครับ
แต่ที่แบบเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าจับตามาก ๆ คือ แนวคิด Agent System of Record Agent System of Record ค่ะ
Agent System of Record ชื่อดูแปลกใหม่ดีครับ มันคืออะไรเหรอครับ
คือ Workday เขามองไปข้างหน้าเลยค่ะว่าอนาคตเนี่ย องค์กรจะไม่ได้มีแค่พนักงานที่เป็นมนุษย์ หรือ Human Labor HUMAN LABOR อย่างเดียว แต่จะมีสิ่งที่เรียกว่าแรงงานดิจิทัล หรือ Digital Labor DIGITAL LABOR ซึ่งก็คือพวก AI agent AI agents เนี่ยแหละค่ะ เข้ามาทำงานร่วมกับคน Agent System of Record ก็คือระบบกลาง ที่จะมาช่วยบริหารจัดการเจ้า AI agents พวกนี้ ให้ทำงานกับคนได้อย่างราบรื่น มีประสิทธิภาพ เหมือนเป็นระบบ HR สำหรับ AI ทำนองนั้นเลยค่ะ
โห ฟังแล้วแบบอนาคตมาเลยนะฮะ แสดงว่าที่ Workday ทำเรื่อง AI ได้ดี ส่วนหนึ่งก็เพราะเขามีข้อมูลในระบบเยอะมากๆด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญมาก คือ Workday เนี่ยมีข้อมูลพนักงานที่ลูกค้าเขาบริหารผ่านแพลตฟอร์ม อยู่น่าจะเกิน 70 ล้านคนแล้วทั่วโลก
70 ล้าน
ใช่ค่ะ ข้อมูลตรงนี้มันมหาศาลแล้วก็เป็นข้อมูลที่มีคุณภาพด้วยนะคะ พอเอาไปใช้ฝึก AI เนี่ย มันทำให้ AI เข้าใจบริบทการทำงานจริง ๆ ได้ดีมาก ผลลัพธ์ที่ได้จาก AI มันก็จะแม่นยำ มีประโยชน์ทางธุรกิจจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ AI ทั่วไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งแพลตฟอร์มที่ดี แล้วก็มีข้อมูลมหาศาลมาขับเคลื่อนให้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แล้วในมุมของวัฒนธรรมองค์กรล่ะครับ Workday เขาเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เขามีค่านิยมหลักหรือ core values อยู่ 6 อย่างค่ะ คือให้ความสำคัญกับพนักงาน employees การบริการลูกค้า customer service innovation ความซื่อสัตย์ integrity ความสนุกในการทำงาน fun แล้วก็การทำกำไร profitability แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคือ V by VIBE ย่อมาจาก Value Inclusion and Belonging for Everyone เป็นแนวคิดส่งเสริมเรื่องความหลากหลาย การยอมรับความแตกต่างให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรจริง ๆ ค่ะ
เป็นองค์กรที่ดูใส่ใจคนมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนผู้นำตอนนี้ผู้ร่วมก่อตั้งคุณอมิลบุสรี ก็ยังเป็น Executive Chair อยู่ ส่วน CEO คนปัจจุบันคือคุณคอลเอเชนบาร์ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ฟังดูแล้วสรุปได้ว่า Workday นี่ไม่ใช่แค่ระบบจัดการ HR กับ Finance บน cloud ธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่พยายามจะรวมทั้งคน เงิน แล้วก็ AI agents เข้าด้วยกันเลย เพื่อให้องค์กรพร้อมรับมือกับอนาคต ที่คนกับ AI ต้องทำงานด้วยกันมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก ๆ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ อยากชวนท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามสักนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าที่ทำงานของเรามี AI มาช่วยงานเอกสาร งานวิเคราะห์ข้อมูล หรือแม้แต่งานดูแลพนักงานเบื้องต้นได้เนี่ย เราจะมีเวลาเหลือไปทำงานที่มันสร้างสรรค์กว่า ใช้สมองส่วนการตัดสินใจ หรือการคุยกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นขนาดไหน มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานกันไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ฟังชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกด Like กดติดตาม Toon Podcast กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ